ในปัจจุบัน คนทั่วโลกลดการใช้วัสดุที่ทำมาจากพลาสติก ที่เห็นได้ชัดที่สุดคือถุงพลาสติกนั่นเอง โดยปริมาณขยะพลาสติกในประเทศไทย 80% นั้นเป็นถุงพลาสติก ซึ่งการย่อยสลายถุงพลาสติกนั้นต้องใช้เวลาถึง 450 ปี การผลิตถุงพลาสติกและการเผาทำลายถุงพลาสติก จะมีการเผาไหม้ที่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศโลก ยิ่งมีการใช้มากเท่าไหร่ ก็จะตามมาด้วยปัญหามลพิษเท่านั้น ถุงผ้าจึงเป็นทางเลือกเพื่อใช้แทนถุงพลาสติก ช่วยลดขยะ ช่วยลดการปนเปื้อนของสารก่อมะเร็ง และช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ เพียงทุกคนหันมาใช้ถุงผ้าเพียงสัปดาห์ละ 1 วัน จะช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกได้มากกว่า 100 ล้านถุงต่อปี และถุงผ้ายังช่วยลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกจากภาวะโลกร้อนอีกด้วย PTT Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน